สวัสดีครับผมนิกเกียปู้นะครับผม วันนี้เนี่ยพี่นิกจะมาพูดถึงประเด็นที่ ใหญ่ยักษ์อเบลหึมระดับโลกเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีประชากรนามาแตก <laughs> ประเทศไทยอ้าแตกประเทศไทยของเราเนี่ยมีประชากรถึงดูโพยแป๊บ หกสิบห้าล้านเจ็ดหมื่นสองไม่ใช่เอาใหม่หกสิบห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าสิบแปดคน ซึ่งแบ่งออกเป็นผู้ชายเนี่ย สามสิบสองล้านสองแสนแปดหมื่นแปดร้อยแปดสิบหกคน และเป็นผู้หญิงเนี่ย สามสิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นแปด พัน สองร้อยสิบสองคน ใช่ข้อมูลนี้นะวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เย้ความรู้ โอเค แต่พอดูข้อมูลทางทฤษฎีแก ผู้หญิงกับผู้ชาย มันก็ ไม่ได้ห่างกันมากปะสามสองล้านสามสามมันก็ไม่ห่างกันเยอะ แต่ทำไมปัจจุบันเนี่ยคนโสดมันถึงเยอะมาก อันนี้ ไม่รวมพวกที่มีผัวแล้วเราโพสต์เฟซบุ๊กว่า โสดจีบได้นะคะอันนี้ไม่ไม่นับนะ นี่ มึงไม่เข้าใจว่าทฤษฎีเหรอวะ ทฤษฎีไงกับโลกความจริงไม่เหมือนกันนะเว้ย มึงลองคิดดูระหว่างโจทย์ฟิสิกส์ที่ครูแบะที่โรงเรียนให้มึงทำไง วัตถุ เคลื่อนที่บนพื้นเรียบให้แรงเสียดทานเป็นศูนย์ นั่นไงมึง คือยังไงแรงเสียดทานมันก็ไม่เป็นศูนย์เปล่าวะ นั่นคือทฤษฎี ไม่ว่าคุณครูจะเอาวัสลีนหรือ เค วาย เนี่ย มาชโลมบนพื้นให้วัตถุเนี่ยสไลด์ลงไปเนี่ย ยังไงมันก็ไม่เป็นศูนย์เว้ย มันก็ต้องมีอย่างน้อยนิดนึง เห็นไหมมันคือทฤษฎีและโลกความจริง มันไม่เหมือนกัน เข้าใจเพื่อนเข้าใจด้วยเว้ย เออ มันคือทฤษฎี อ่ะประชากรก็เหมือนกัน อย่างแกเนี่ย แกคิดว่าเขาจะนับแกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ฮะ ก็ ก็ ก็ผู้ชายสิ เรามีหนมนะ นั่นไง ก็นับแกเป็นผู้ชาย ทั้งที่แกก็ไม่ใช่ อย่า อย่าบอกแม่นะ โอเค โอเค แม่ แม่ โอเค เรียบร้อยไปหนึ่งศพ <laughs> มาต่อเรื่องของเราดีกว่าครับ วันนี้เนี่ยพี่นิกจะมาพูดถึงเหตุผลที่ทนโสด ไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่ง เหตุผลแรกเนี่ย ทุกคนจะตอบว่าโสดเพราะไม่มีใครเอา ใช่ เหตุผลนี้เป็นเหตุผลที่คนโสดส่วนมาก มาก มาก แล้วก็มาก ตอบ ทำไมไม่มีใคร ทำไมไม่มีแฟน ไม่มีใครเอา ทำไมไม่มีแฟน ไม่มีใครเอา ทำไมไม่มีแฟน ไม่มีใครเอา น่าสงสาร <laughs> ต่อเล่นแล้วก็ข้อนี้เนี่ยรวมไปถึงเหตุผลประเภทที่แบบ ชอบเขาแต่เขาไม่เอา อุ้ยแรงไปเอาใหม่ชอบเขาแต่เขาไม่ชอบเออแบบนี้ดีกว่านั่นแหละ อืมเคยเป็นบ้าแบบว่าเออชอบคนนี้อยู่นะตั้งแต่เขายังไม่มีใครจนเขามีใคร แล้วเขาก็เลิกกับใครแล้วเขาก็มีใหม่ไปแล้วแล้วกูยังชอบอยู่ เศร้า ไม่เป็นไรกูรู้ว่ามึงก็เคย เหตุผลข้อที่สองคือโสดเพราะไม่อยากเอาใครข้อแรกเนี่ยไม่มีใครเอาอันเนี้ยไม่อยากเอาใคร ก็ถ้าไม่อยากเอาใครก็ให้ใครเอาสิง่ายจะตาย เย้สิบแปดบวกขอโทษครับ โอเคครับคือประเภทนี้เนี่ยเป็นประเภทที่ยังรักสนุกอยู่ยังอยากแล่ล่านอ่อยไปเรื่อยๆอยู่ยังไม่อยากลงหลักปักฐานกับใคร ซึ่งผมคิดว่าประเภทนี้เนี่ยก็ดีนะครับซึ่งแบบรู้ตัวตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องไปหักอกใครทีหลังด้วยความที่ว่าตัวเราเองเนี่ยยังไม่พร้อม แต่ถ้าคุณยังรักสนุกอยู่ผมไม่อยากให้คุณไปสนามเด็กเล่นครับ ครับแล้วก็ประเภทที่สาม สาม สามเออประเภทที่สามคือบุคคลที่บ้างาน อะไรก็งาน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 หายใจเข้าเป็นงานหายใจออกเป็นงานสิ่งอย่างเป็นงานหมด บุคคลประเภทนี้เนี่ยอืม อะไรแล้วอ่ะ บุคคลประเภทนี้เนี่ยมีเยอะมากพอสมควรในประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นประเภทที่บ้างานมากๆรักในงานมากๆทุกสิ่งอย่างคือชีวิตฉันยกให้งานเทิดทูน งาน นั่นแหละครับซึ่งผมแนะนำนะครับ แต่งงานกับงานเลยครับ แฟนชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ แฟนเราชื่อ ไอซุสแคนนอน เอ สี่ ลิควิดจ้า
เออ เอาที่มึงสบายใจอะ ครับ และ เหตุผลที่สี่คือเป็นผู้ที่เลื่อมใสในศาสนา มากๆเลยครับผม เฮ้ยจริงจังนะเว้ยคือยังมีมีคนประเภทนี้อยู่จริงๆนะเว้ยจริงๆคนที่เลื่อมใสศาสนานี่แบบ แบบก่อนนอนสวดมนต์ เอ่อตื่นมาสวดมนต์นั่งสมาธิวันละยี่สิบชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยแบบเป็นพวกที่เลื่อมใสมากๆแต่มันก็เป็นความชอบส่วนตัวเขาไงเป็นเอ่ออะไรอ่ะเขาเรียกเป็น ดึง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 เป็นอะไรวะเออเออชอบส่วนส่วนตัวแหละเออนั่นแหละ บางคนเนี่ยถึงขั้นกับ ถือพรหมจรรย์เลยนะ คือแบบ แบบอายุห้าสิบแล้วยังพรหมจรรย์ยัง virgin อ่ะเย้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  virgin ถ้ากูบอกแบบนี้กับใครบ้างเขาเชื่อกูปะวะ และข้อที่ห้า โสดเพราะ จุดจุดจุดคือที่จุดจุดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีแล้วนะมันมีเยอะแยะตะแปะไข่ไก่อลังการงานสร้างจักรวาลไม่เทียบเท่าคือมันเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวอ่านให้ฟังเขียนสคริปต์เอาไว้เดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวฟังไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ไม่ให้มีอยากให้ตั้งใจเรียนไม่มั่นใจตัวเองไม่กล้าจีบใครก่อนเป็นกุลสตรีไทยบางทีเนี่ยหล่อเกินไปหรือสวยเกินไปก็ไม่มีใครกล้าจีบนะเฮ้อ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 แล้วคุณล่ะทำไมถึงโสด นั่นสิครับ แล้วคุณล่ะทำไมถึงโสด แชร์คลิปนี้ออกไปแล้วบอกตัวเองว่าบอกตัวคุณเองนะว่าทำไมคุณถึงโสด เผื่อใครคนนั้นเห็น จะได้จะได้มาจีบฉันทีจะได้จะ <laughs> จบแล้วก็ ตอบตัวเองนะแชร์คลิปนี้ตอบตัวเองว่าทำไมตัวเองถึงโสด แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ชอบก็กดไลค์เดี๋ยวถ้าใช่ก็กดแชร์โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า bye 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 เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ เปล่าไม่ทำอะไร นี่แกไม่รู้หรอว่าแก ต้องมีผัวก่อน สวัสดีครับผมนิกกี้ปูผม